สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะ หัวข้อนะคะ random ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณผ่านทางหน้าไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกว่าช่วงนี้นะคะให้คุณนะคะ เน้นสวดคาถา ท่านพ่อพญายมราชนะคะ แล้วก็คาถาท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ อย่างละ9จบ เพื่อที่ว่าตอนนี้นะคะ ในหน้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นห่วงคุณมากสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณนะคะ อาจจะถูกลมเพลมพัด หรือว่าอาจจะถูกสิ่งที่ไม่ดีเข้าครอบงำได้ง่ายนะคะ หรืออาจจะมีคนที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีต่อตัวของคุณและคนในครอบครัวของคุณท่านนะคะ ก็เลยบอกว่าท่านอยากให้คุณสวดคาถาทั้งสองคาถานี้นะคะ ท่านจะคอยช่วยเหลือและดูแลคุณนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ท่านนะคะก็ฝากมาบอกว่า ขอให้คุณนะคะ ระมัดระวังตัวเองนะคะ ในหลายๆเรื่องและในเรื่องของการเดินทาง ท่านบอกว่าขอให้คุณนะคะ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด และก็ได้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆ และมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงิน ท่านบอกว่าถ้าตอนนี้กำลังจะติดขัด หรือว่าตอนนี้กำลังติดขัดเรื่องเงินเรื่องงานอยู่ ท่านบอกว่าท่านอยากให้คุณนะคะ ไปทำบุญถวายน้ำนะคะ ในช่วงปีใหม่ หรือว่าก่อนปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ ขอให้คุณนะคะ ไปทำบุญถวายน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์นะคะจำนวน9แพ็คที่มันเป็น3แพ็คร้อยอะค่ะ ให้คุณถวายให้กับพระนะคะจำนวน9แพ็ค แล้วก็ไปปล่อยปลาดุกหน้าเขียงนะคะ2ตัวนะคะ ทำก่อนวันทำวันที่31นะคะ31ธันวาคม ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ตอนไหนก็ให้คุณไปทำในสัปดาห์หน้านะคะ สมมติคุณเจอคลิปนี้ตอนนี้ก็ให้คุณไปทำสัปดาห์หน้า วันพฤหัสหน้าก็ได้ แต่ถ้าคุณมาฟังก่อนช่วงก่อนปีใหม่ก็ให้คุณไปทำช่วง31ธันวาคมนะคะ แล้วพอวันที่1ก็ปล่อยปลาหน้าเขียงอีก2ตัวนะคะ แล้วทุกๆอย่างที่ติดขัดจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านฝากบอกมาว่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับ อะไรหลายอย่างปัญหาที่แก้ไม่ตก ท่านบอกว่าอยากให้คุณนะคะหันกลับมาสวดมนต์ไหว้พระและตั้งใจถือศีลนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ท่านบอกว่าท่านคอยดูแลคุณอยู่เสมอ นะคะ ท่านรักและเมตตาคุณมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะคะ จะเป็นพญานาคนะคะ เป็นพญานาคของที่อยู่ดูแลคุณนะคะ ท่านก็มาคอยดูแลรักษาคุณอยู่เสมอ แล้วก็อาจจะเป็นคนรักของคุณในเป็นพญานาคค่ะ ที่เป็นคู่รักของคุณในอดีตชาติ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วคุณฟังอยู่นะตอนนี้ คุณจงรู้ไว้นะคะว่าคุณมีพญานาคที่เป็นคู่รักคอยติดตามดูแลคุณอยู่ ท่านไม่เคยทอดทิ้งคุณนะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรัก หรือว่าในครอบครัวจะทะเลาะกันบ่อยๆ เพราะว่าท่านยังไม่อนุญาตให้คุณมีคู่ครอง ถ้าคุณอยากมีคู่ครองได้ หรืออยากประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่และเรื่องของครอบครัว ให้คุณนะคะ ขอพรจากองค์พญานาค แล้วพูดว่าเวลาที่คุณไหว้พระสวดมนต์เสร็จให้คุณพูดกับพญานาคว่า ข้าพเจ้า ถ้าใครฟังไม่ทันจดนะคะ ข้าพเจ้าขออนุญาตพญานาคคู่บุญ และคู่รักที่พบนาคว่าข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ในชาตินี้ ขอให้พญานาคคู่บุญและคู่รักที่พบนาคได้โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้ามีคู่ได้ ถ้าคุณมีสามีหรือมีภรรยาอยู่แล้วให้ระบุชื่อสามีหรือภรรยาของคุณลงไป แล้วคุณก็สวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญกุศลให้กับพญานาคคู่บุญและคู่รักที่พบหน้าของคุณบ่อยๆ ความรักของคุณก็จะค่อยๆราบรื่นขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีคู่ครองให้คุณพูดไปว่า ข้าพเจ้าขออนุญาตพญานาคคู่บุญและคู่รักที่พบนาคว่าข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ในชาตินี้ขอให้พญานาคคู่บุญและคู่รักที่พบนาคได้โปรดดลคนที่ดีมีบุญสัมพันธ์มีวาสนาเสมอกันมีศีลเสมอกันให้มาพบเจอกันและมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งทางโลกและทางธรรมให้ข้าพเจ้าสามารถมีคู่ได้ในภพชาตินี้เพื่อสร้างบุญบารมีต่อไปได้โดยง่ายแบบนี้นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ ก็ กดหยุดฟังแล้วก็จดนะคะ จดตามเหลืออีก3ใบนะคะ สุดท้าย เนี่ย มันเรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่านบอกว่าและให้คุณนะคะไปจุดธูปสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักให้คุณไปจุดธูป36ดอกกลางแจ้งนะคะ แล้วความรักจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการขอขมากรรมนะคะ ท่านนะคะก็บอกว่ากว่าคุณจะสมหวังในความรักก็ค่อนข้างยากแล้วก็นานนิดนึงเพราะว่าคุณมีคู่รักในอดีตชาติที่เป็นพญานาคคอยติดตามดูแลอยู่คุณก็เลยไม่ค่อยสมหวังเรื่องของความรัก หรือว่ามีครอบครัวแล้วครอบครัวก็จะค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยหรืออาจจะมีมือที่3แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ท่านบอกว่าทุกอย่างสามารถแก้ได้ถ้าเมื่อคุณมาพบคลิปนี้ท่านอนุญาตแล้วนะ อนุญาตให้โอกาสคุณในการให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้คุณเน้นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิและแผ่ผลบุญนั้นให้กับท่านแล้วคุณจะสามารถมีคู่ได้คู่ของคุณในปัจจุบันนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะถ้าเขาไม่ใช่ ถ้าเขาไม่ใช่ศีลไม่เสมอกันก็จะอยู่กันไม่ได้แต่ถ้าเขาใช่ก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะแต่ไงก็แล้วแต่ขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระนะคะเหมือนเดิม ใบสุดท้ายท่านบอกว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ทำดวงมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วจงทำนะคะ แล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ